ความรักเกิดได้ทุกที่ไง อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับผมบ้าน HYBRID นะครับ วันนี้ผมก็อยู่บึงสีไฟนะครับ
นี่
นี่ไม่ต้องถามเลยอยู่ตรงไหนอ่ะถ่ายดิใช่
นี่ อยู่ที่
บึงสีไฟเนี่ยถ้ามาไม่ถึงบึงสีไฟนะ
นะครับ อันนี้เป็นสตาร์ไว้นะฮะสตาร์ไว้ชึบเหมือน stop ไว้นะฮะอันนี้ อ่า บักบัก ตุ๊กไก่ เพื่อตุ๊กแกนะครับ ตุ๊กไก่ ดูฮะโอ้โห อ่า
เป็นไงอ่ะ
เยอะเลยนะนี่พิจิตรบ้านผม นะครับ อืมไอสัตว์โฟกัสลูกกง ไปครับผมเราจะไปที่ไหนต่อนะเราเดินพาทัวร์หน่อยนะ
อ่าไปดิเดินวนไปดิ
เนี่ยมึงลองเรียกจระเข้ให้มัน ออกมาโชว์ตัวให้เราสักตัวหนึ่งนี่เพื่อน
นี่ละสักตัวเลย
อ่าให้มัน ไหนบอกวันที่เร็วออก โชว์โซเชียลหน่อยนะครับ นี่ถ้า
นี่ผมมากับเพื่อนผมนะครับดูครับ นี่
ตากล้องครับผมตากล้อง
อืม
ตากล้อง
ตากล้องชั่วคราวนะ
อ่า อันนี้ บัส
จระเข้จระเข้ท้องป่อง
กูว่าตัวนี้มันไม่ได้กินอะไรมานะเว้ย มึงลองเอามือให้มันกินสักข้างนะ
ไม่เป็นไรเกรงใจ
สักข้างนะเพื่อน มันอาจจะดีใจก็ได้นะเว้ยดูสิมันนอน มันนอนแบบ
บึงสีไฟประเทศจระเข้เอยจังหวัดจระเข้นี่ถ้ามาไม่ถึง
ใช่แล้ว
ถ้ามาไม่ถึงต้องมาให้ถึงนะเนี่ย
ใช่แล้วครับ
นี่บ่อจระเข้
ไม่ได้มันนี่นี่ถือว่ามาไม่ถึง ตุ๊กไก่ ตุ๊กไก่แล้วเป็นตุ๊กแก อ่ามันแห้งเลยวะเพื่อน มันโดนแดดเผาจนมันตายไปแล้ว นี่มัน
ไปไปเดี๋ยว
นี่ฮะโอ้โห
ตัดไป
เราจะไปไหนต่อนะ
ให้อาหารปลาเลย
ให้อาหารปลานะ อ่า นี่เป็น นี่เป็นกำแพงนะครับ ที่กั้นระหว่างจระเข้กับมนุษย์นะฮะ อันถ้าเราไม่กั้นนี่มันจะกระโดดเข้ามานะฮะ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็โปรดใช้วิจารณญาณนะ จระเข้ที่ไหนกระโดดปึ๊บอ่าเนี่ย
ให้อาหาร
นี่เป็น บึง นี่เป็นรอบบึงนะ ไม่ใช่ดินี่มันหน้าบึง นี่มันข้างในบึงหรือเปล่า นู่นครับ ซื้ออาหารอยู่นะฮะอ๋อมาแล้ว อาหารปลา คนที่กินได้หรือไม่
มา เราจะอาหารเอาให้ปลานะ
ทดสอบก่อนทดสอบก่อนมีพิษหรือเปล่าเราต้องกินก่อน มึงต้องกินก่อน ทดสอบนะฮะ
อืมหอมเลย
ขนมปังนี่ยังไม่หมดอายุใช่ไหมครับจะให้
ยัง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 กินได้อยู่
หมดอายุปลากินไม่ได้นะมึงกัดไปคำนึงก่อนอือหือ
อืมเค็มถัง
ไอ้ มึงแดกด้วย ดูปลาอุดมสมบูรณ์
เอา
ปลาอะไรครับ
ปลาหัวข้อครับ
โอ้โห สัตว์เอ้ยปลามองไม่เห็นเลยวะ อือหือ โอ้โหปลา นี่มันการให้อาหารปลานะครับขนมปังนะแต่บ้านเรา ให้เหมือนเหมือนกันทุกที่นะแต่ที่นี่เป็นนะขนมปัง
ปอแปะปอแปะอย่างเงี้ยนะ
ขนมปัง คุณบาส
ไม่ ไม่ต้องมองหรอกพื้นที่ผมเอง
อืม นี่มันบ้านเรา โดดลงไปเลยเพื่อน
ฮะ
คอนเทนต์เรา <laughs> คอนเทนต์เรา
คอนเทนต์อะไรกระโดดลงไปเนี่ยนะ
เอานะครับห้า ห้าเอ่อ ห้าพันห้าร้อยห้าร้อยวิว
เฮ้ย
ห้าร้อยวิวนะครับ
ห้าร้อยวิวนะ
เพื่อนผมจะมากระโดดนะนี่ตรงนี้
เอาได้ถ้า
ห้าร้อยวิวถ้าถึงนะครับคลิปนี้ มันจะมากระโดดให้ดูตรงนี้
ไปเราเดินไปตรงนู้นดีกว่า
จะมากระโดดให้ดูครับเดี๋ยวไว้เจอกันตรงนู้น มาเปลี่ยนมาเป็นโซนตรงนี้นะดูปุ๊บ
โอโซนโอโซน
โซนนะฮะโซนโซนสีเขียว
โซนสีเขียว เดินเดินเดินเข้ามาเดินเข้ามา
ต้องตาม จึ๊บ
เนี่ยเพิ่งกลับมาจากปทุม
เนี่ย
มาเดินเล่นบึงสีไฟมามาเที่ยวพิจิตร
นะ บ้านเกิด
ครั้งนี้ในรอบสองสามปีนะ
<laughs> บ้านเกิดนะพิจิตร นี่ครับ นี่เป็นจุด จุดแลนด์มาร์กเลยนะของเมืองพิจิตรตรงนี้ บึงสีไฟ แม่นบ่
นะ
ทำ อืม เป็นแลนด์มาร์คอันนี้เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย ฮะ นั่นคืออะไร
อ่ะ ถ่ายให้ดูดีกว่า
อ่าไม่รู้ครับดูเอง <laughs> นี่ครับเป็น
ยาก
อนุสาวรีย์ คุณย่าคุณยาย ใครไม่รู้
อันนี้นี่นี่
<laughs> อ่าอะไรจ๊ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอ๋อ ชุบชุบ
นี่เหมือนเขากด
ชุบอ่าต้นไม้ประจำสวนของที่นี่นะฮะ เป็นต้นไม้แหละครับ
ย้อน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 
โอ้ย เราทำมันจะได้ได้ทรงนี้นะ
ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวไป ตรงโน้นตรง
อ่า
เขาเรียกศาลากลางน้ำ
ศาลา
ศาลากลางน้ำ
จะมีศาลานะครับเดี๋ยวไปเจอกัน
ไปไปไป
ชึบ ตอนนี้มาถึงที่ที่เรา ต้องการที่จะมาแล้ว
นี่สนามเด็กเล่น
นี่เป็นสนาม บี บี แอล บี บี แอล นะ ฝึกทักษะประสาทของ เจ้าเด็กน้อย เจ้าเด็กน้อย
เด็กน้อยไง
ใช่แล้วนะเด็กน้อย
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเนี่ย
นี่ครับก็จะมี ก็จะมีผู้คนเยอะแยะนะครับที่มาพัก พักผ่อนหย่อนไข่นะฮะ ที่นี่
หย่อนใจหย่อนใจ
อ๋อหย่อนใจ
หย่อนใจ
พักผ่อนหย่อนใจนะครับ อันนี้จะเป็นต้นไม้ประจำสวนก็คือต้นไม้นั่นเอง
เออ
นะฮะ อันนี้ครับผมโอ้โห เป็น สวยงามนะตรงนี้ พักผ่อน
ใครใครใครบอกพิจิตรไม่มีอะไรมีไอ้เคตัวยังใหญ่เนี่ย
อืม ใช่แล้วเมื่อกี้เราพาไปดูมานะไปดูเองครับย้อนไป ใคร ดูไม่ชัดก็ ย่อนไปดูนะครับ ย่อนย่อนย่อนวิดีโอก็ไปดูครับ
ถ่ายถ่าย
น้ำน้ำน้ำ เขียวมรกตสวยงาม
ถ่ายผู้คน
เขียวมรกต
ถ่ายผู้คน
อ๋อนี่ครับคนมานั่งเล่นนะให้อาหารปลา ตรงนี้จะเป็นปลาตัวใหญ่นะครับผมไม่เหมือนกับตรงนู้น นะตรงนู้นจะเป็นตัวเล็กนะครับตัวเล็กตัวน้อยนะครับเพราะมันไม่มีร่มนะฮะ มันก็เลยปลาตัวเล็กนะส่วนตรงนี้นะข้างใต้เนี่ยจะเป็นร่ม ก็จะมีพวกปลาบึกนะเดี๋ยวจะให้ดู จะให้ดูนะ
ครบห้าร้อยจะกระโดดน้ำให้ดู
อ่าคลิปนี้ครบห้าร้อยนะครับ
จะกระโดดบึงสีไฟให้ดูถ้าครบห้าร้อย
กระโดดลงไปในนี้ นะฮะ ปลามีปลาให้ดูไหม
เนี่ยผมจะกระโดดลงไปเนี่ยให้ดู
ดู
ถ้าครบห้าร้อยวิวนะ
ส่วนรอบๆข้างนอกตรงนี้เป็นเห็นป่าเห็นเป็นสันตรงนู้นนะครับเขาจะทำเอ่อ หาด หาด
เขาจะทำทะเล
อ่า คล้ายทะเลแหละ แบบเหมือนชะริมหาดนะครับมีต้นมะพร้าวนะครับเดี๋ยว เจอกันนะฮะ เอออ่า โอเคครับผม
ไป
นะฮะไปมองไหน ต่อครับ
ไป
อ่าเราไป นนเขาถ่ายรูปให้คู่รัก ส่วนกูถ่ายให้เพื่อนนะฮะไปชีวิตไม่มีทีเหี้ยอะไรเลยกู
อย่าอย่าพูดอะไรแบบนั้นเราก็เป็นเหมือนกันเราก็ไม่มีใคร
ดูคนอื่นเขาเป็นคู่นะ ดูว่าเดินเป็นคู่ กูเนี่ยมาเป็นขี้เลยอ่าสะดุดปากแตกนะเพื่อน นะ ระวังปากแตก โอ้โห ดูบรรยากาศตรงนี้นะฮะ ผู้คน สวัสดีครับวัยรุ่น
ทุกคนเริ่มหลั่งไหล
อ่าหลั่งไหลตอนนี้ เป็นเวลาตอน ห้าโมงช่วงนี้นะครับกำลังน่าเที่ยวครับบึง บึงสีไฟของเราเนี่ย โอ้โห นี่ครับ
ไปถ่ายข้างหน้าดิ
จระจระเข้ยักษ์ เดี๋ยวจะให้บาสเข้าไปนั่งในปากมัน
บ้าไว้เข้าที่ไหนเรา
นะฮะ อ๋อเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม ดูดูดูความใหญ่ดูความใหญ่
หันหันไปถ่าย
ดูครับให้ โอ้โหมันกว้างไปหมดนะครับ
วนเลยวนเลย
เป็นท้องฟ้า ท้องฟ้าที่ แจ่ม แจ้งจริงนะฮะ
นี่
เป็นฟ้าแต่บัสมึงต้องไปยืนเทียบกับจระเข้นะเขาจะได้เห็นเนี่ยว่าความอลังการของพิจิตรเราเนี่ย
จระเข้ ไป
มันใหญ่แค่ไหน
อ๋อ
จระเข้
ก็ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ใหญ่กว่าตรง
ห้ามขึ้นอ๋อเขาไอ้เหี้ยมีป้ายไม่ให้ขึ้นนี่หว่า
ฮะ
เขามีป้ายไม่ให้ขึ้นนี่หว่า
ก็ใช่ก็มี
มึงต้องไปยืนข้างหน้ามัน
ไม่เป็นไร
นี่ครับโหมีคนมาเที่ยว ทุกคนเขาก็จะมาเที่ยวที่นี่กันนะครับ ขออนุญาตไม่เบอร์หน้านะครับ <laughs> คนตัดทำไม่ไหวแล้วครับเบอร์หน้าทุกคนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนะ
เพิ่งหัดทำ
อ่า โอเคครับไม่ไม่ นี่เป็นส่วนนี่เป็นส่วนหางนะฮะ
แค่หางจระเข้ก็ใหญ่กว่าตัวกูแล้วนะ
นี่เป็นส่วนหางนะครับใหญ่กว่า ใหญ่กว่าคนนะ ถ้าถ้ามันขยับได้กันมาเพื่อน
อ่ะถ้าขยับได้ก็คงดี
ฮะ
ขยับได้ก็คงดี
พี่อยู่คนเดียว ถ้ามันขยับได้ขึ้นมาแล้วเพื่อน
อ้าว ใครก็อยู่นะ
นี่ครับ นี่ เรายังไม่เห็นความ ความยาวความยาวมัน ข้างในนี่จะเป็นห้องนะฮะเป็นห้องแล้วก็มีแอร์ นะครับเป็นห้อง
นี่ ไอ้เคดูไอ้เคนะ
โอ้นี่ครับนี่ลูกสมุน นะฮะโอ้ ว้าบ ว้า
มียันในบึงอะ
บ ว้าบ ตุ๊กไก่ครับตุ๊กไก่
ตุ๊กแกโอ้ย no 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 no
ไหนฮะ
no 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 no
ไหนวะ โอ้
จมจมจม
ไปแล้ว
ไปไปไปโอเค
สวีท
สวีทกัน
โอ้โหทอดรัก
<laughs> ทอดรัก
อันนี้เขาไม่ว่าทอดรักแล้วไอ้สัตว์ โอ้โห
เกิดในทุกที่จริงๆ
ก่อนกลมดิกเลย สวัสดีครับ
เนี่ยเพื่อนผมเองครับ
บรรยากาศนะผม บรรยากาศแห่งความรัก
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 เกิดขึ้นในทุกที่จริงๆ แม่ง งาบ
เออเขาดูแบบคนน้อย วาง
ไปไป
นี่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 บ้านบ้านมึงไปยืน ลองลอง
ไปดูนกกระจอกเทศด้วย
โอ้โหนู่นครับ สาว นี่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  โอ้เนี่ยก็จะมีนักวิ่ง สาวสวยนะครับพิจิตรเรา บาสมึงลองไปยืนตรงจระเข้ไงจะได้ดูความใหญ่
ไม่เป็นไร มันมันมันก็รู้ว่าใหญ่อยู่แล้วลองหันไป
อืมจระเข้เริ่ม
ใหญ่ไม่ใหญ่อะ
ใหญ่นะดูเด็กคนนั้น นี่เป็นนกนะฮะ นกที่มีปีกแต่บินไม่ได้นะครับ
นกกระจอกเทศไง
กระจอกสมชื่อจริง กระจอกสมชื่อจริง นะฮะ
ไป
โอ๊ก โอ๊ก
ติดแล้วติด ไปไปไป
ดูครับ อ้าว อันนี้หมีนะครับ พิจิตรเรามีหมี อยู่กับน้องหมีตัวเดิม น้องหมี ขนปุกปุย นะครับ
นี่แหละบึงสีไฟ
อ่าเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ คำสุภาษิตเหรอ เขาเรียกว่าอะไร อันนั้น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 เขาทำอะไรบาส
ฮะ
อันนั้นเขาทำอะไรวะ
ทำอะไรก็เรื่องเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา
นี่จะเป็นการขี่ม้าก้านกล้วยอ่า เด็กสมัยนี้คงจะไม่รู้จักกัน ขี่ม้าก้านกล้วยนะครับ เคยเล่นเปล่า
เฮ้ย
ม้าก้านกล้วยอันนี้อันนี้มึงว่าอันนี้มึงว่าเขาจะสื่อถึงอะไร
สมัยเด็กนะ นี่จุดเช็คอิน
ฮะ ถ้ามึงว่าเขาจะสื่อถึงอะไรตรงนี้
นั่นน่ะสิสื่อสื่อถึงอะไร
คนขี่ควายเผือกนะครับ อันนี้ฮูลาฮูป ฮูลาฮูปมีมาตั้งแต่
สมัยไหนแล้ว
นะฮะ อันนี้เขาเล่นอะไรกันนะน่าจะตั้งวงป๊อกกันหรือเปล่า อ๋อ นู่นนู่นนู่นมีเยอะนะครับตรงนี้ลานรูปปั้นนะฮะ เขาจะทำอะไรกันอ้าวกบกะลาไอ้กะลามันเคยเดินป่ะ
เฮ้ย นี่แม่ง
ผู้คนเขาก็จะมาพักผ่อนหย่อนไข่กันตรงนี้
หย่อนใจหย่อนใจ
อ๋อ หย่อนใจ ลมพัดนะ ตรงนี้ก็จะเป็น น้องหมี
อีกแล้ว
เป็นน้องหมีใช่ อ่าเป็นเขื่อนนะฮะเขื่อนเขื่อนเขื่อนระดับจิ๋ว นะประตูน้ำไม่ใช่เขื่อน <laughs> นู่นนะก็จะเป็นชายหาด นี่เป็น
บอกเลยถ้าครบห้าร้อยวิวเดี๋ยวกระโดดน้ำให้ดูเลย
นะฮะ มึงได้กระโดดแน่นอน ทุกคนช่วยกัน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ เข้ามาเบิ่งกันหลายๆ อยากเห็นเพื่อนผมโดดนะฮะ
เรือเรือเรือ
เรือนะครับเรือ
เรือกูเอง
เออเชื่อแล้วกัน เชื่อเชื่อ
กูเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง
นะฮะ ตรงนี้จะเป็นซุ้มซุ้มที่ตอนกลางคืนจะติดไฟรอบนี่นะ ติดไฟเหมือนหลังคาเลยปุ๊บปั๊บ อันนี้ก็จะเป็นอ่าข้างในจะเป็นอะไรนะ
อะไรพิพิธภัณฑ์อ่ะ
ข้างในเนี่ย พิพิธภัณฑ์ปลาเหรอ
อืม ไอ้พวกของอะไรที่เขาสานกันนะ
อืม อืม ตรงนี้อะไรนะริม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 เล
แต่แต่ แต่วันนี้มาไม่ทันมาสายนิดนึง
ฮะ เราเรามา
มาปิดแล้ว
ใช่ เข้าไปไม่ได้อะ เขาปิดแล้วอ่ะ ปึ๊บ นี่ ชายหาดนะครับ ที่มีคนนั่ง นั่งเล่นกันนะครับมี มีชิงช้า แล้วก็มีลมพัดตลอดเวลานะฮะ นะฮะก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับที่นี่ อืม แหม เจ๋วจริงๆนะครับ
ถึงเวลากลับกลับบ้านแล้ว
ไปแล้วครับผมแล้วเจอกันใน อี พี หน้านะเพื่อนนะใช่ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับแล้วก็ฝากเพื่อนผมด้วยครับ
สวัสดีครับผม